ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทลอดนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกรกฎประจำวันจันทร์ที่ 17 ไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 23 ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุ9จะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับเอาละเรามาเริ่มกันเลยชาวราศีกรกฎจะมีดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับก็คือดาวพระอาทิตย์ณตอนนี้นะครับวิ่งเข้าไปอยู่ในราศีมังกรเสวยโจโลเลอร์นะ ได้อยู่กับคู่พระเสาร์ที่เป็นคู่ธาตุนะครับก็ถือว่าโอเคแหละนะการเงินมาพร้อมกับคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาการเงินมาจากคู่ครองอันนี้ได้นะครับหรือการเงินเกิดจากการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นในลักษณะต่างๆก็ทำให้ก่อเกิดเงินก่อเกิดทองก่อเกิดรายได้นะครับนะก็ถือว่าโอเคเป็นจังหวะที่ดีนะแล้วถ้าเกิดถ้าท่านใดอยากจะเสี่ยงโชคลงทุนก็สามารถเล่นนะครับ เลขอายุแฟนนะปีเกิดแฟนหรืออะไรที่เกี่ยวกับแฟนได้หมดเลยนะก็อาจจะมีโชคมีลาภได้นะครับเช่นกันนะเอาละนะก็ถือว่าการเงินเนี่ยนะครับดีนะครับไม่มีอะไรนะฮะให้น่าเป็นห่วงก็ถือว่าผ่านนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาดูดาวเจ้าเรือนคู่ครองนะครับดาวเจ้าเรือนคู่ครองก็คือดาวพระเสาร์นะครับ ถ้าไม่ได้เป็นกาลกินี นะก็ปัญหาเรื่องคู่ครองเนี่ยก็ไม่ได้มีให้ปวดหัวนะฮะเรื่องของความวิตกกังวลอะไรมันก็จะน้อยลงนะแต่ถ้าเกิดว่า ปีนี้เป็นกาลกินีคุณจะคิดมากเกี่ยวเรื่องของคู่นิดนึงนะแต่ถ้าเป็นเดชศรีมนตรีเนี่ยคุณค่อนข้างที่จะปล่อยวางแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะเจอคู่ครองที่ถูกใจและ happy ก่อนช่วงหน้านั้นมีดาวหลายๆดวงค่อนข้างจะมาเกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นดาวพระพุธเองที่มาจากเจ้าเรือนวินาศนะที่มาเกี่ยวข้องในลักษณะต่างๆก็ทำให้เราเนี่ยค่อนข้างจะยุ่งๆนะครับนะวุ่นๆพอสมควรแหละนะแต่ว่าช่วงของสัปดาห์นี้เนี่ยค่อนข้างจะปลอดโปร่งแล้วนะครับในเรื่องของความรักต่างๆนะคุณมีเกณฑ์ที่จะเจอคนถูกอกถูกใจนะคู่ข้ามภพข้ามชาติเจอแล้วรักแรกเจอเลยแล้วปิ๊งเลยเนี่ยนะด้วยอิทธิพลของดาวเสาร์ที่เป็นเกษตรนะครับแล้วก็มาพร้อมกับเงินกับทองด้วยนะถ้าในพื้นดวงเดิมของชาวราศีกรกฎดาวพระเสาร์คุณไม่ได้ไปตกอริมรณะวินาศหรือไปสัมพันธ์กาลกินีกำเนิดนะไปอยู่ในภพดีเรือนดีเนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่จะชื่นใจเกี่ยวเรื่องของความรักแต่ถ้าเกิดเป็นอย่างที่ผมว่าก็นะครับต้องระมัดระวังเกี่ยวเรื่องของคู่ครองพอสมควรรวมทั้งคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาด้วยนะก็ถือว่าช่วงนี้ทำธุรกิจการค้าทำอะไรยังไงเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่าสามารถที่จะตรงนี้ได้นะแต่ก็ อย่าประมาทละกันเพราะว่าดาวอังคารเดินไม่ค่อยดีนะอ่ะพูดถึงดาวอังคารแล้วเรามาว่าดาวอังคารกันเลยนะ ดาวอังคารเองเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนการงานนะครับณตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าท่านวิ่งเข้าไปอยู่ในราศีธนู เขาเรียกว่าการงานแปลว่ากรรมะเข้าไปอยู่ในเรือนของอริเนี่ยนั่นหมายถึงว่ามันจะมีปัญหา มีเรื่องยุ่งยากเกี่ยวเรื่องของการในลักษณะต่างๆนะต้องระมัดระวังในช่วงของวันจันทร์วันอังคารวันพุธเนี่ยเข้าทลิโทเลิกนะครับอันนี้ก็คือมันเป็นฤกษ์ไม่ดีแหละแต่ก็เบาหน่อยแต่ว่าจุดที่ต้องระมัดระวังเลยคือพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยเข้านวังพิษนาคเลย นะครับอันนี้ต้องระมัดระวังเกี่ยวเรื่องของการงานนะอาจจะมีปัญหาเรื่องยุ่งๆเกี่ยวเรื่องของการงานในลักษณะต่างๆแล้วก็สัมพันธ์นะครับเกี่ยวเรื่องของวินาศด้วยนี่ นะครับดาวพระพุธแล้วก็ยัง สัมพันธ์กับดาวพระศุกร์ด้วยนะครับเกี่ยวเรื่องของผลประโยชน์เกี่ยวเรื่องของรายได้อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ทีนี้ดาวอยู่ในเรือนอริมากถึงขนาดนี้นั่นหมายถึงว่าชาวราศีกรกฎในช่วงของสัปดาห์นี้นะครับก็จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นกันพอสมควรนะ ก็ต้องค่อนข้างที่จะต้องไม่ประมาทนะในหลายๆเรื่องเอกสารสัญญาอะไรต้องระมัดระวังนะและความ อารมณ์ร้อนบางคนอารมณ์ร้อนบางคนหุนหันพลันแล่นนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะก็ต้องบอกว่าเป็นจุดที่สัปดาห์นี้ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่เกี่ยวเรื่องของการงานนะแต่ในเรื่องของการเงินเกี่ยวเรื่องของความรักยังโอเคนะเฉพาะเรื่องของการงานนะบางครั้งอาจจะน้อยใจบางครั้งอาจจะประชดชีวิตบางครั้งอาจจะเจ้าแง่แสนงอโหออกได้หลายๆอย่างเลยนะก็เป็นส่วนที่อยากจะ ให้ระมัดระวังไว้หน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่าดาวเข้ามากองอยู่ในเรือนอริแต่อริเนี่ย ก็แสดงผลแล้วนะยังมีดาวพฤหัสด้วยนะครับที่โยกเกณฑ์ลักษณะประมาณนี้ซึ่งเราโดนดาวอยู่ในภพร้ายถึง4ดวงลักษณะประมาณนี้นะครับชาวราศีกรกฎก็เวลาทำอะไรต้องคิดวิเคราะห์แยกแยะนะอยู่ในเงื่อนไขของความไม่ประมาทถ้าอะไรที่เราไม่รู้ก็ถามผู้รู้นะคิดหลายๆ หลายๆชั้นนะถ้าเล่นหมากรุกนี่ก็คือต้องมองแค่ ยาวๆอ่ะนะไม่ได้มองแค่1ตา2ตาต้องมองไป3ชั้น4ชั้น5ชั้น6ชั้น7ชั้นกันเลยทีเดียวนะก็อยากจะให้ระมัดระวังไว้นะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปกันนิดนึงก็คือผมมองว่าดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรนะครับอยู่ในเรื่องของคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญารวมทั้งความรักก็ไม่มีปัญหาอะไรนะเพราะดาวทยอยออกกันไปหมดแล้วนะก็เรื่องความรักยังถือว่าโอเคแต่สิ่งที่ผมเป็นห่วงก็คือห่วงเรื่องของการงานอย่างเดียวนะเพราะว่าสัมพันธ์ ดาวไม่ค่อยดีก็อาจจะมีเรื่องยุ่งๆเกี่ยวเรื่องของการงานมาให้ปวดหัวในช่วงของสัปดาห์นี้นะครับนะเอาละยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษก็สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างมากเลยนะครับก็ขอให้ทุกท่าน รวยๆเฮงๆปังๆนะครับผมเกตเก้าฮินดูทอรอตสวัสดีครับ ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทาโรตเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ